โอเคครับผมเรามาแบบ part ที่สองแล้วอะไรเนี่ย กด cancel ไงเยสต่อกัน part ที่สองนะครับผมกับ map อะไรครับอันนี้
อ่า map อาร์ พี จี สุดมันนะครับ
โอ้โห มีสุดมันด้วยเหรอ
มีสุดมันนะมันต้องมีสุดมันครับ
เออ
อ๋ออันนี้ตีสามอุ้ยเคของดัน hard เมื่อกี้ตีโคตรแรงอ่ะ
สุดมันซะด้วย <coughs>
อ๋อไอ้ดาบนี่สายเวทอันนี้สายกายภาพ
ผมนี่จะเซตม่วงทั้งเซตแล้วนะตัวผมอะ ยกเว้น skill skill ยังแบบไก่อยู่ อะไรเนี่ย
คุณคุณคุณดู stack อาวุธด้วยนะมัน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 อาจจะแบบไม่ใช่สีไม่ใช่สีม่วงแต่มันแรงกว่าสีม่วงอ่ะคุณคุณดูดีๆนะ
ดูตรงไหนครับ
ก็คุณคุณเอาในกระเป๋าแล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ดูอ่ะมันจะบอก stat
อืม
เค ดาบนี่แปดร้อยอ่ะ แรงตีอ่ะ
อืมอืมอืม โอ้ ไอหอกสีฟ้าผม หอกสีฟ้านี่มันโคตรแรงเลยครับผม
คูณ damage มา combo damage ห้าถึงหกพัน นี่แรงกว่าเยอะเลย
speed โอ้ ผมมีดาบสีฟ้าที่ speed โคตรสูงเลยอะ
มันมีบอก speed ด้วยเหรอ
ใช่
อันนั้นมัน spell นะเพื่อนมันมันหมายถึงเวทนะเว้ย spell อะ
ต้องต้องใช้เวท
ถ้าใส่แล้วแล้วเวทจะแรงอารมณ์นั้นอ่ะ
ใช่ เฮ้ย ลองใส่ดูโคตรแรง
ผมผมเน้นกายภาพมาอันนี้ดาบดาบที่ผมใส่อยู่ตีสามร้อยอ่ะเคียวคู่อ่ะ
ไปกันต่อฮะ
แต่ เมื่อกี้น่าจะชิวๆแล้วถ้าซ้ำอ่ะ แต่ก็ต้องซ้ำแหละเก็บเบลอะ
ไปกันต่อแล้วฮะผม
ตั้งอย่าง
ผมสร้างห้องแล้วครับคุณรีบเข้ามาแล้วครับอย่าลีลานะครับ
เออ กำลังเข้าอ่ะ เฮ้ย ทำไมคุณเวลสามสี่ฮะคุณตายบ่อยเหรอ
อ่าจากนั้นนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าทำไมฉันไม่เคยเข้าใจอะ
เฮ้ยคราวคราวนี้ไม่มีแขกรับเชิญว่ะ
<laughs> ไม่มีคนเหงาอะ
ไหวปะวะ
วะ คิว
<laughs> พวกผมอัพอัพอาวุธแล้วแต่ไม่ได้อัพชุดเกราะฮะไม่ drop
คุณไก่ครับผม ไป
drop
ไปลำแสงพัดมาผมก็ไปอะ
วิเคตีโคตรแรง โอ้โห ชิวๆอย่างนี้ตีแปดร้อย ชิวจัดอะ
ตีแปดร้อยผมตีทีละร้อยเจ็ดสิบจะรั่วครับ
คุณน่าจะเอาตัวแบบสเปรย์เวทมา ทำไมคุณเวทเบาจังอะฮะคุณคุณใส่อะไรครับเนี่ย
ไม่รู้อ่ะผมงงหมดแล้วเนี่ยอะไรของมันตีที่
แต่ เราไม่มีฮิวอ่ะ
แต่ว่าแต่มันขึ้นว่ามันขึ้นว่ามันแรงกว่านะเว้ย มันขึ้นว่าแรงกว่าไอ้ขวานนะเว้ย
เราถ้าเราไม่มีฮิวเราจะถึงบอสสุดท้ายยังไงครับเนี่ย
โอ้แต่มันใช้ได้
ผมตีแรงมากอะตอนเนี้ย หายหมดอะ เช่ตีแรงสะใจดีว่ะ
เวทผมก็เข้าทีละสองสามร้อยครับ
ผมทีละหมื่นฮะ skill ทีฮะ
แรงอย่างวะแรงเนี่ยมันแรงด้วยเนื่องจากอะไรวะ
ดอกละพันมันพันแล้วฟันไปหลายแชะเลยฮะ ไม่รู้อ่ะแต่ไอไอ skill ใหม่ที่กูได้มามันเข้ากับ stat ที่กูมีอ่ะ
โอ
ในแรงจัดมันแรงสัตว์เลยอ่ะ
้ สแต็กอันนี้กันด้วย เข้ากันด้วย
ก็มันมันจะมี skill สายกายภาพกับสายเวทอ่ะ ของกูมันสายกายภาพจะจ๋ามันเลยเข้ากับ
อืม
skill นี้มากเลย ฟันแรงมากเลย
โอ้
ตีธรรมดาดอกแปดร้อยอ่ะ
ตีดอกละร้อยกว่าสองร้อยอ่ะ <laughs> ชีวิตอ่ะ
ป๊าบโดดเข้ากลางวง ฟันโชดชยจะตายหมด
โอ้ย damage ผมแทบจะไม่มีเลยจะหลุดว่ะ
แต่ skill cooldown นานไปหน่อย เจ็ดวิอ่ะ แชะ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 ตายหมด
สี่หมื่นห้า ฉี
มัน มัน มันไม่ปั๊มยาอะไรเงี้ยเหรอวะ
ลำแสงเอื่อยเฉย เดี๋ยวลำแสงเอื่อยเฉยผมเข้าไปอ่ะรู้เรื่องอ่ะ ไม่ไฟ
โอ้ยมุดดิน
โดนดิโดนดิ มุดดินเหรอ
โอ้ย
มุดดินมุดดิน
ทำไมผมเห็นมันกระตุกกระตุกวะ
นั่นน่ะสิ
หัวหัวห้องเน็ตกากหรือเปล่าเนี่ยครับ
ไม่รู้ครับ ผมก็เห็นเป็นปกตินะ
ทำไมของผมมันแหลกๆวะ มันมันกระตุกกระตุกอะ
ผมคุณกาครับ
เฮ้ยเน็ตหัวห้องไม่ดีหรือเปล่า
อืมไม่เกี่ยวอะไรกับเน็ตผมครับ
เออคุณเป็นหัวห้องไง
ไม่เกี่ยวนะ
หายหมด
ผม อืม
อุ้ยจะตายแล้วว่ะจะหาแล้ว
นูเกมเมอร์จะตุยแล้วครับนู
damage แรงแต่เลือดไม่ค่อยพอฮะ
นูเกมเมอร์จะตุย ผมส่งหลังแสงไปช่วยอยู่ครับ
รวบแล้วฟันทีเดียวหายหมดเลยผมตีแรงมาก
เจอบอสจริงแล้วเปิดไปก่อนเลยหนึ่งดอก ลำแสงเอ่ยเฉยผมใช้ลำแสงเอ่ยเฉยอยู่นะ
ผมผมผมเห็นบอสยืนค้างครับตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
เน็ต ทุกทุกอย่างผมมันค้างหมดเลยฮะตอนเนี้ยเหมือนเหมือนเน็ต ping อะฮะคุณเข้าใจไหม
ผมเห็นคนวิ่งค้างแล้วครับ
นั่นน่ะสิ เน็ตผมเหรอเน็ตผมปกตินะ
ผมก็ยังเล่นได้ปกติผมเห็นบอสปกติเลยนะ
ผมยังคุยดิดิจะคุณได้อยู่เลยเนี่ยแสดงเน็ตผมปกตินะ
เป็นที่เซิร์ฟไง ไม่เป็นที่ผมก็รู้อยู่เกมกากอะ <laughs>
อ่า บอสมา bug อะไรตอนนี้ครับเนี่ยจะตีบอสอยู่แล้วเนี่ย เอ้า bug ไม่หยุดด้วย คุณคุณปิดบอสให้ตายได้ไหม
ตีทีละร้อยกว่าเนี่ยนะ คุณให้ผมตีปิดบอส
เอ้ยมาแล้วมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
อ่าผมตุยครับผมตุยครับ
คุณตายเหรอ
ใช่ครับผมรอดไปครึ่งหลอดครับ
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค เกิดเกิดอะไรไหมกูจะลุยต่อเลย
เปิดได้ เอาแสงเลยเชื่อ
โอเคผมตุยฮะ ผมโดนอะไรไม่รู้ว่าตายไวมากเลยฮะ
โอ้
เกิดแล้วฮะ
เอาแสงเลยเฉย
damage มันได้อยู่ฮะถือว่าแรงอ่ะ ตายซะ
เรียบร้อยครับผม
drop อะไร โอ้ยของกรากกรากอ่ะ
โอ้ยสีเขียวหมดเลย
drop ของไม่ดีเลยอ่ะ อันนี้มันของใส่
ซ่า
spell อ่ะ
พัก
ผมมันใส่กายภาพอ่ะ ต่อเลยไหม
ยังครับยัง
งั้นไปนี่ล็อบบี้ก่อน
เดี๋ยวผมจะนอนทำคลิปแล้วครับ
อ้าว
อ้าว โอเค นารูโตะ ซาสึเกะ
อัพทักษะ ต้องการเลือดเพิ่ม
คุณรู้จักนารูโตะกับซาสึเกะป่ะครับ
ผมรู้จักอะมันชอบมากเลย อ๋ออ๋อ สามารถมี skill สี่ช่องได้แล้วต้องใช้ หินเงินในการปลดล็อกเหรอ โอ้ขอเดินเดินดูพวกร้านค้าก่อนนะเราเอาตังค์ไปทำอะไรได้บ้าง
โอเคครับ
มันซื้ออาวุธตรงไหนอ่ะ
อุ้ยโคตรเท่เลยอันนี้ เดี๋ยวหาที่นี้ครับ
มันกดให้ของได้ปะ คือลายอ๋อคือลายฝึกซ้อมเหรอ ฮัลโหลคุณอยู่ไหมเนี่ย ไปไหนวะ
โถงขึ้นตรง คุณอยู่ไหนครับเนี่ย
ผมกำลังวิ่งเล่นอยู่อะผมผมวิ่งดูแล้วไม่เห็นมีที่ขายอาวุธเลยอะ
ช่างมันครับ
แต่ผมผมเห็นที่ตีอาวุธอยู่นะ
อืม
ต้องใช้ของนู่นนี่นั่นน่าจะต้อง drop เอาหรือยังไง
ไปกันดีกว่าครับ
ใจอะ คุณสร้างห้องแล้วเหรอ
ครับผม
ต้องการวัตถุดิบเพิ่มเติมหรือไม่อ๋อ
สร้างห้องแล้วครับ อ๋อ
กำลังเข้าอะกำลังเข้าอ่ะ
ตึ๊ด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 
เว้ย ทำไมคุณเรียกสามหกผมเรียกสี่เอ็ดแล้วอะฮะ
ไม่รู้ครับผม damage ผมผมน่าจะสร้าง damage น้อยอะ ผมตีทีละร้อยสองร้อยครับ
มันมันให้ มันให้อาวุธได้เปล่าวะกูกูมีอาวุธอันหนึ่ง spell สามร้อยแบบยังไม่ตีบวกอะ
ใช่เหรอ
เออมึงใส่น่าจะแรงสัตว์เลย spell สามร้อยแบบไม่ตีบวกอ่ะมึงตีบวกประมาณห้าร้อยอ่ะ spell อันนั้นอ่ะกูมีอยู่ มันกดให้ยังไงวะ น่าจะแรงจัดเลยอ่ะที่กูได้มาเมื่อกี้อะ
<coughs>
เดกูมันสายกายภาพอะไรมันไม่จำเป็นอะ อาวุธมือ spell เท่าไหร่อ่ะตอนเนี้ย
ดู ไม่รู้อ่ะ
เอ้าคุณใส่อาวุธคุณดูอาวุธไม่เป็น คุณคุณไม่ใช่คิริโตะเนี่ย
ยิงเวทไว้ไอ้อันนี้ damage แม่งไม่ได้ต่างอะไรจากไอ้เมื่อกี้เลยร้อยสองร้อย สายไกลก็สายตีไกลไว้นี้
คุณออยังหาตัวตนไม่เจอต้องให้นูบแบกแล้วตอนนี้ <laughs> damage คุณออเหมือนตะกิดอะ
ไม่รู้อะไรเออผมมี skill น้ำแข็งแล้วครับ โคตรแรงอะครับ
ตะกิดเทพ ของคุณส่วนใหญ่ drop แต่อาวุธอะยังดีที่ได้
โอ้
skill นี่มา skill แบกเลยเนี่ยพับพับพับ
damage ผมร้อยเก้าสิบแล้วผมผมตีอะ
ตีทีละแปดร้อยพันสามอะ ฆ่าหมดยังฮะ
skill ผมแรงอยู่
เอ้ายังฆ่าหมดเลยตัวนั้นอ่ะ
ผมยังไม่มีอาวุธอันไหนที่จะแตกถึงร้อยเลยครับ
หรอ
ใช่ งงเหมือนกัน
มึง ไอไอไออาวุธของ dungeon นี่นะที่ที่มัน drop มึงต้องเปิดดู stack มันด้วย stack อย่างโหดอ่ะ เขาของที่ใช้ตอนเนี้ยกูของฟ้านะไอเคียวที่กูซื้อกูถืออยู่เนี่ย ของฟ้าแต่แรงมากอ่ะเพราะเพราะเป็นของ
ผมก็ของฟ้าเหมือนกัน
Dark Heart อ่ะ
ผมก็ของฟ้าเหมือนกันแต่ทำไมผมมันกากจังวะ
ก็ รู้อ่ะของกูตีตีตี
โคตรกากเลยอะ
กูตี stack ที่ใช้อยู่รู้สึกจะ เท่าไหร่เนี่ย เปิดดูได้วะ
โป่ง
เปิดไม่ได้กำลังสู้อยู่
บง
หมาน้อย ตอนนี้ผมตีแรงแล้วนะหมาน้อยไหวหรือเปล่าทอทับเลือดหายโคตรไว
ดูน้ำแข็งกูดาวโคตรไวเลย
ตีหนีซะแล้ว
อืม มันหลบแบบดิจิตอลเหรอ
ตือ
มาดิ ปง หาย
อืม ย่ำกระหม่อมแล้วก็ฟันแชะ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 ตายหมด easy จัด เอ้าคุณคุณเป็นอะไรคุณจะตายแล้วน่ะ
ผมขอลอง damage หน่อยครับ โอ้แรงอยู่นะกิ่วน้ำแข็งผมอะ บง ผมตีไกลอย่างเดียวครับ เอาเอา เรียบร้อยผมไปแล้วคุณ
อุ้ยโดนอย่างแรงเลยดิ
เออ
อุ้ยแม่งกระโดดโดน skill พอดีตายเลย คุณน้องคุณตีหรือสกิดครับน่ะ
น่าจะสะกิดครับผมไม่เข้าเลยครับ
<laughs> คุณดูนี่นี่เขาเรียกว่า damage เลยครับอย่างนี้คุณออม
จะรั่วเลย
โอ้ยได้ของเขียวว่ะแต่จะเป็นเกาะเกาะเขียวของอันนี้น่าจะเละน่าจะดีอยู่
ชุดเขียว โอ้ ยสภาพ เออ
ถึงถึงถึงต่ออะไรไหมหรือไปล็อบบี้ก่อน
ล็อบบี้นะ ผมไม่มีของอะไรที่แบบมี
นี่
stack ร้อยขึ้นสักอันอ่ะผมงงว่ะ
<laughs>
มันขึ้นอยู่กับอะไรวะ
ก็พอพอพอเป็นของเทพใช่ป่ะมันมันจะตีบวกได้ห้าสิบทีอ่ะ
อืม
เวลตันอ่ะกูกูตีไปห้าสิบเอ็ดทีเวลตันอ่ะ ที่กูใช้อยู่เคียวกูเลยแรงมากแล้วเนี่ย
มันตีตรงไหนวะ
เอ่อ